สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเอ่อแนวคิดที่สำคัญมากๆในพุทธศาสนานั่นคือคำว่าเอกธรรมครับ เรามีข้อมูลมาจากข้อความชื่อเอกธรรม ความหมายและการปฏิบัติสู่การพ้นทุกข์ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะชวนทำความเข้าใจกันว่า เอกธรรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เอ่อมีความหมายเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่น ๆ ยังไงบ้าง ที่สำคัญเลยคือเราจะลองมองในมุมที่มันเอ่อจับต้องได้มากขึ้น ว่าถ้าเรากำลังเดินไปในทิศทางเนี้ยมันมีสัญญาณหรือความจริงที่วัดผลได้อะไรที่เราพอจะสังเกตเห็นในตัวเองได้บ้างครับ
ค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะคำว่าเอกธรรมนี่เอ่อฟังดูอาจจะสูงส่งนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเหมือนปลายทาง หรือว่าเป็นแก่นสำคัญที่สุดของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคำสอนมากมายหลายแง่มุมนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนชี้ไปที่จุดหมายเดียวกัน คือการพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงค่ะ
โอเคครับ อืม งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย คำว่าเอกธรรมเนี่ย มันมีความหมายว่าอะไรมาจากไหนครับเนี่ย
คำนี้ก็มาจากภาษาบาลีสันสกฤตโดยตรงเลยนะคะ เอกะ หรือเอก ที่แปลว่าหนึ่งหรือหนึ่งเดียว ส่วนคำว่าธรรมะเนี่ยโห ความหมายกว้างมากเลยค่ะ ทั้งความจริง สภาวะธรรมชาติ หรือหลักคำสอน พอรวมกันเป็นเอกธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยเออจึงมักจะหมายถึงธรรมะอันเป็นเอกเดียว หรือแก่นแท้หนึ่งเดียว ที่หลักธรรมอื่น ๆ ทั้งหมดมุ่งไปสู่ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดนั้นก็คือนิพพานค่ะ สภาวะของการดับสิ้นแห่งทุกข์ หรืออาจจะมองเป็นธรรมะที่เป็นแกนกลางที่ธรรมข้ออื่น ๆ ชี้เข้ามาหาก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือความเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นแก่นหรือเป็นเป้าหมายสูงสุดนี่เอง แล้วถ้าจะมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงล่ะครับ ในเชิงคำสอนหรือปรัชญาเนี่ย เอกธรรมยังมีความหมายในมิติอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีหลายมิติที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเรามองในเชิงเป้าหมาย หรือที่เอ่อภาษาทางวิชาการอาจจะเรียกว่า สัทธรรมวิทยาเนี่ย เอกธรรมก็คือนิพพาน หรือการพ้นทุกข์นี่เองล่ะค่ะ ส่วนหลักธรรมอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี เช่นศีล สมาธิปัญญา หรืออริยสัจสี่เนี่ย ก็เป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือหรือเป็นแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่เป้าหมายอันเดียวนั้น
ครับ มันเป็นเครื่องมือสู่เป้าหมาย
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้ามองในเชิงปรัชญาหรืออภิธรรมอันเนี้ยจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า ถึงแม้ธรรมะจะดูมีมากมายหลากหลายแง่มุม แต่จริง ๆ แล้วมีจุดร่วมหรือความจริงที่เป็นแก่นกลางอยู่ นั่นก็คือการชี้ไปที่ความจริงสากล สาม อย่างที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์ใช่ไหมคะ คือทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์หรือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขัง แล้วก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ยึดมั่น อนัตตา การรู้แจ้งความจริงข้อนี้เกี่ยวกับทุกสิ่งนะคะ จนกระทั่งคลายความยึดติดไปได้เนี่ย นี่แหละค่ะคือความเป็นหนึ่งของแก่นธรรม หรือเอกธรรมในเชิงเนื้อหา พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่การไปเจอสิ่งหนึ่งที่พิเศษนะคะ แต่คือการตระหนักถึงความจริงหนึ่งเดียวที่มันอยู่ในทุกๆสิ่งอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่หาของใหม่ แต่เห็นความจริงที่มีอยู่แล้วนี่เอง
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ในเชิงประสบการณ์ของการปฏิบัติจริง การเห็นเอกธรรมเนี่ยไม่ใช่การเห็นภาพนิมิตอะไรแบบนั้นนะคะ แต่คือการเห็นหรือรู้แจ้งสภาวะธรรมสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นอย่างชัดเจนด้วยปัญญา เช่น สมมุติว่าเรากำลังรู้สึกเอ่อหงุดหงิดมาก ๆ เลยตอนรถติดเนี่ย การเห็นอย่างชัดเจนว่าความหงุดหงิดนี้มันเป็นแค่สภาวะชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันไม่เที่ยง อนิจจัง มันไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ อนัตตา การเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะทำให้พลังของความหงุดหงิดลดลงไปได้ คือเกิดวิราคะ ความอยากที่จะแบบว่าบีบแตรตะโกนหรือตัณหาเนี่ย มันก็อาจจะจางลงไปในขณะนั้น การเห็นความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งชัดเจน จนคลายความยึดติดได้ในขณะนั้นเนี่ยแหละค่ะ คือการสัมผัสกับเอกธรรมในระดับประสบการณ์
โห อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยครับ ชัดเจนมาก การเปรียบเทียบกับเรื่องรถติดเมื่อกี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันใกล้ตัวขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร แต่เป็นการเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่เอง แล้วความเข้าใจเรื่องเอกธรรมแบบเนี้ยมันไปเกี่ยวโยงกับหลักธรรมที่เราคุ้นๆกันอย่างอริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปดยังไงบ้างครับ มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันเลย หรือว่าเป็นคนละส่วนกันครับ
โอ้โห เกี่ยวข้องกันแบบแยกไม่ออกเลยค่ะ เหมือนเป็นแผนที่กับจุดหมายปลายทางเลย ถ้าเรามองผ่านอริยสัจสี่นะคะ เอกธรรมก็คือนิโรธค่ะ คือสภาวะของการดับทุกข์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายหรือสัจจะข้อที่ สาม แต่การจะไปถึงนิโรธได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย คือต้องรู้ว่าความทุกข์คืออะไร ทุกข์สัจจะข้อที่ หนึ่ง แล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สมุทัยสัจจะข้อที่ สอง ซึ่งก็คือตัณหาความอยาก และที่สำคัญที่สุดคือต้องเดินไปตามหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ นั่นก็คือมรรคหรือสัจจะข้อที่ สี่ นั่นเองค่ะ
ครับครับ คือต้องรู้ทุกข์ รู้เหตุ รู้ทางดับ ถึงจะไปถึงเป้าหมายได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมรรคหรือหนทางนั้นก็คือมรรคมีองค์ แปด ที่เรารู้จักกันดี หรือถ้าจะสรุปรวบยอดให้สั้นลงมาอีกก็คือไตรสิกขา อันได้แก่ศีล สมาธิ และปัญญาค่ะ ศีลก็คือการปฏิบัติในระดับกายวาจา สมาธิคือการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่น ส่วนปัญญาก็คือความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง นี่แหละค่ะ คือเส้นทางหรือกระบวนการที่จะนำเราไปสู่เอกธรรม
อืม ชัดเจนครับ
ส่วนไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญ หรือเป็นมุมมองที่ถูกต้องที่เราต้องใช้ในระหว่างการเดินทางบนเส้นทางมรรคนี้ การมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามหลักไตรลักษณ์อยู่เสมอๆเนี่ย จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็จะเข้าใกล้เอกธรรมได้เร็วขึ้นค่ะ
การอธิบายแบบนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่าแต่ละหลักธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แยกกันเลย แต่เชื่อมโยงกันเป็นระบบเพื่อจะไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือเอกธรรมหรือนิพพานนี่เอง ทีนี้พอเราเข้าใจเป้าหมายคือเอกธรรม และเข้าใจแผนที่คือพวกอริยสัจสี่มรรคแปดแล้วคำถามสำคัญต่อมาเลยคือ แล้วเราจะเดินทางจริง ๆ ได้ยังไง มีขั้นตอนเชิงปฏิบัติอะไรบ้างครับ ที่ไม่ใช่แค่การคิด แต่เป็นการลงมือทำที่จะช่วยให้เราค่อยๆเข้าใกล้ หรือสัมผัสกับสภาวะนี้ได้จริง ๆ และที่สำคัญมากๆที่เราเน้นกันคือ มีอะไรที่เราพอจะสังเกต หรือวัดผลความคืบหน้าของตัวเองได้บ้างระหว่างทาง หรือที่เรียกว่าความจริงที่วัดผลได้อะครับ
คำถามนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่การลงมือปฏิบัติ แล้วก็สังเกตผลที่เกิดขึ้นกับตัวเองจริง ๆ แหล่งข้อมูลที่เราใช้เป็นหลักเนี่ย ก็ให้แนวทางปฏิบัติที่เน้นผลลัพธ์ที่สังเกตได้ หรือความจริงที่วัดผลได้ไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ ลองไล่เรียงดูเป็นขั้นตอนคร่าวๆ ได้ประมาณนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเริ่มต้นด้วยการปรับพฤติกรรมพื้นฐานของเราก่อนคือศีลค่ะ อาจจะเริ่มง่ายๆจากศีลห้าที่เรารู้จักกันดีนี่แหละค่ะ เป้าหมายก็เพื่อลดการสร้างปัญหาหรือความทุกข์ใหม่ๆ ทั้งกับตัวเองและคนอื่น การมีศีลเป็นพื้นฐานจะช่วยให้ใจเราวุ่นวายน้อยลง สงบขึ้น ซึ่งอันนี้สำคัญมากสำหรับการฝึกขั้นต่อไป สิ่งที่เราพอจะสังเกตได้นะคะ คือชีวิตอาจจะมีความขัดแย้งน้อยลง รู้สึกผิดหรือกังวลกับพฤติกรรมตัวเองน้อยลงไป
ครับ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย
และความตั้งมั่นของจิต หรือสมาธิ สมถะ วิธีที่นิยมกันมากก็คืออานาปานสติ หรือการตามรู้ลมหายใจตัวเอง อาจจะเริ่มต้นแค่วันละ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้ค่ะ เป้าหมายคือฝึกให้จิตใจที่ปกติมันจะฟุ้งซ่าน ให้ค่อยๆ สงบลง มีกำลังตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น คนที่สังเกตได้ชัดๆเลยนะคะ คือเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองวอกแวกน้อยลงในระหว่างวัน มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น หรือรู้สึกสงบภายในมากขึ้น แม้จะเจอเรื่องวุ่นวายภายนอก อันนี้เป็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
อืม อันนี้พอจะนึกภาพออกครับ การมีสมาธิดีขึ้น
ค่ะ พอจิตเริ่มมีกำลังจากสมาธิแล้ว ขั้นต่อไปขั้นที่ สาม คือพัฒนาความเข้าใจตามความเป็นจริง หรือปัญญาวิปัสสนา คือใช้จิตที่สงบนั่นแหละค่ะ มาสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในกายและใจของเราในขณะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความคิด หรืออารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วเห็นมันตามความเป็นจริง คือเห็นว่ามันไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นว่ามันเป็นทุกข์เพราะมันไม่คงที่ แปรเปลี่ยนไป แล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ คือเป็นอนัตตา การเห็นซ้ำๆแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่คิดนะคะ แต่เห็นด้วยการสังเกตตรงๆ เนี่ย จะทำให้เกิดปัญญา ความยึดติดในสิ่งเหล่านั้นมันจะค่อยๆ คลายออกไป ผลที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดเลยคือ ใจจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น โปร่งขึ้น ความทุกข์ที่เคยมีจากเรื่องเดิมๆอาจจะลดน้อยลง นี่แหละค่ะ คือความจริงที่วัดผลได้จากการเจริญปัญญาโดยตรงเลย
โอ้โห อันนี้ชัดเจนมากครับ ใจเบาขึ้น ทุกข์น้อยลง นี่คือผลที่จับต้องได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ขั้นที่ สี่ คือ หมั่นตรวจสอบด้วยหลักไตรลักษณ์ อันนี้คือการนำความเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามาใช้พิจารณาสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เสมอๆ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งสมาธินะคะ เวลาเกิดความอยากได้มากๆ หรือไม่พอใจมากๆ เนี่ย ลองถามตัวเองดูเล่นๆ ก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราอยากได้หรือสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย มันเที่ยงแท้จริง ๆ หรือเปล่า มันให้ความสุขถาวรได้ไหม มันเป็นของเราจริง ๆ หรือเราแค่ยึดมันไว้ชั่วคราว การหมั่นพิจารณาแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยลดพลังของความอยากหรือตัณหา และความไม่พอใจหรือปฏิฆะลงได้ค่ะ ผลที่สังเกตได้คือ เราอาจจะไม่ได้ดิ้นรนหรือเป็นทุกข์กับความอยากหรือความเกลียดเท่าเดิม
ครับ ใช้ปัญญาพิจารณาในชีวิตจริงเลย
ใช่ค่ะ และสุดท้ายขั้นที่ ห้า คือสังเกตสัญญาณเชิงประสบการณ์ เป้าหมายของการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางสมองนะคะ แต่คือการได้สัมผัสกับสภาวะที่จิตคลายจากความยึดติดจริง ๆ แม้จะเป็นแค่ช่วงสั้น ๆ ก็ตาม เช่น ความรู้สึกสงบเย็นที่เกิดขึ้นหลังจากความโกรธมันดับลงไป หรือความรู้สึกโล่งสบายเมื่อความอยากได้อะไรมากๆมันหายไป ประสบการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้แหละค่ะ เป็นเหมือนสัญญาณหรือตัวชี้วัดที่สัมผัสได้ ว่าเรากำลังเดินมาถูกทาง และกำลังเข้าใกล้ความเข้าใจในเอกธรรมมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
โห ฟังดูแล้วการปฏิบัติพวกนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบจริง ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การปรับพฤติกรรมภายนอกคือศีล มาสู่การฝึกจิตภายในคือสมาธิ แล้วก็การใช้จิตที่ฝึกแล้วมาสังเกตความจริงคือปัญญา จนเห็นผลเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับใจเราจริง ๆ ที่สำคัญคือมันมีผลลัพธ์ที่สังเกตได้ หรือความจริงที่วัดผลได้ในแต่ละขั้นตอนด้วยทำให้มันดูจับต้องได้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย ตรงนี้มีประโยชน์มากๆครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ ลองเปรียบเทียบง่าย ๆ ว่า ถ้าหลักธรรมคำสอนต่างๆ เนี่ย เป็นเหมือนเส้นทางหลายสายที่คนใช้เดินทางเข้าเมืองหลวง เอกธรรมก็คือเมืองหลวงหรือจุดหมายปลายทางเดียว ที่ทุกเส้นทางเหล่านั้นมุ่งหน้าไปถึงค่ะ แม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีรายละเอียด วิธีการหรือทิวทัศน์ที่ต่างกันไปบ้าง แต่เป้าหมายสุดท้ายคือที่เดียวกัน คือการพ้นจากความทุกข์ หรือการเข้าถึงเมืองหลวงนั่นเองค่ะ
อ๋อ ภาพเปรียบเทียบนี้ชัดเจนดีครับ แต่ก็อาจจะมีคนสงสัยได้นะครับว่า พอเราไปเน้นที่เอกธรรมซึ่งเป็นเป้าหมายเดียวแบบนี้ มันจะทำให้เราเอ่อมองข้ามหรือลดความสำคัญของเส้นทางหรือหลักธรรมอื่น ๆ ที่มันหลากหลายไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีนะคะ แล้วก็พบบ่อยด้วยค่ะ การพูดถึงเอกธรรมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราปฏิเสธ หรือไม่สนใจหลักธรรมข้ออื่น ๆ เลยแม้แต่น้อยนะคะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นหัวใจหรือแก่นร่วมที่หลักธรรมเหล่านั้นทั้งหมดกำลังนำพาเราไป เพื่อให้เราเข้าใจว่าแม้จะมีวิธีปฏิบัติหรือคำสอนที่ดูหลากหลาย แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นไปเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือการพ้นทุกข์ ประเด็นสำคัญคือ เราควรจะใช้เครื่องมือหรือเส้นทางเหล่านี้อย่างเข้าใจคุณค่าของมัน แต่ก็ไม่ควรไปยึดติดอยู่แค่ที่ตัวเครื่องมือหรือเส้นทางจนลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร เหมือนคนมีแผนที่ดีมากๆเลย แต่ไม่ยอมออกเดินทาง หรือโมัวแต่เถียงกันว่าแผนที่ของใครดีกว่ากัน อะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วครับ คือให้ใช้เครื่องมืออย่างรู้เป้าหมาย ไม่ใช่ยึดติดที่ตัวเครื่องมือ แล้วถ้าจะถามย้ำให้ชัดเจนไปเลยครับ เอกธรรมกับนิพพานนี่ ถือว่าเป็นสิ่งเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เอกธรรมในความหมายสูงสุด หรือแก่นแท้หนึ่งเดียวนั้น ก็คือสภาวะเดียวกับนิพพานนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำเสมอก็คือ การจะเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกันอย่างแท้จริงนั้นนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการที่เรามานั่งคิดวิเคราะห์ หรืออ่านคำจำกัดความเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเกิดจากการลงมือปฏิบัติตามเส้นทาง คือมรรคจนกระทั่งเกิดประสบการณ์ตรง หรือการรู้แจ้งขึ้นในภายในจิตใจของเราเอง ประสบการณ์นั้นจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยค่ะ และเป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องอาศัยคำพูดใด ๆ อีกต่อไป
กระจ่างแจ้งเลยครับในประเด็นนี้ ทีนี้มาถึงช่วงสำคัญที่เราเน้นย้ำกันมาตั้งแต่ต้นเลย คือเรื่องของตัวชี้วัดหรือความจริงที่วัดผลได้ ในทางปฏิบัติเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำกำลังปฏิบัติอยู่นี่ มันกำลังพาเราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือกำลังเข้าใกล้สภาวะที่เรียกว่าเอกธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ มีอะไรที่เป็นเหมือนสัญญาณไฟเขียว หรือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราพอจะสังเกตเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเราบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ แต่เป็นผลโดยตรงจากการปฏิบัติที่เราได้คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เลย แหล่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ในตัวเองนะคะ เช่น อย่างแรกเลยคือ ความยึดติดในความชอบหรือความไม่ชอบมันลดลงไหม ลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่า อาการต้องได้อันนี้หรือรับไม่ได้กับสิ่งนั้น มันเบาบางลงไหม ความอยากได้อยากมีหรือราคะ ความหงุดหงิดผลักไสหรือโทสะ มันเกิดยากขึ้น หรือว่าเกิดแล้วดับเร็วขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราเริ่มมีความรู้สึกเป็นกลางๆ หรืออุเบกขาต่อสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้น ไม่ได้แกว่งไปตามความชอบความชังง่ายเหมือนเดิม อันนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะ
ครับครับ ความแกว่งของอารมณ์น้อยลง
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือ ใจมีความมั่นคงและสงบมากขึ้น เมื่อเจอปัญหา หรือเจอกระทบ เวลาเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันคำตำหนิ หรือสถานการณ์ที่กดดันต่างๆ ลองสังเกตปฏิกิริยาทางใจของเราดูค่ะ มันยังตีโพยตีพายกระวนกระวายเหมือนเดิม หรือว่าเริ่มมีความนิ่ง สงบ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ด้วยใจที่มั่นคงขึ้น ถ้าความสงบภายในหรือ inner peace แล้วก็ความสามารถในการฟื้นตัวจากอารมณ์ลบ หรือ emotional resilience ของเราเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมาก ๆ อีกอันหนึ่งค่ะ
อ๋อ ความนิ่ง ความมั่นคงทางอารมณ์
มันซึมลึกขึ้น ไม่ใช่แค่ท่องจำนะคะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาแปลว่าอะไร แต่หมายถึงว่าความเข้าใจนี้มันเริ่มส่งผลต่อมุมมองและการใช้ชีวิตของเราจริง ๆ หรือยัง เช่น เรายอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ง่ายขึ้นไหม เราคลายความยึดมั่นในความคิดเห็นหรือตัวตนของเราลงได้บ้างหรือเปล่า เราเห็นสิ่งต่างๆ เป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มากกว่าที่จะไปยึดว่าเป็นของฉันหรือตัวฉันหรือไม่ ถ้าความเข้าใจเหล่านี้เริ่มทำงานในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในหัวตอนคิด อันเนี้ยคือความก้าวหน้าที่วัดผลได้ชัดเจนเลยค่ะ
ฮะ ตัวชี้วัดเหล่านี้ฟังแล้วเป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง ทั้งในด้านความคิด ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมของเรา ซึ่งเป็นผลมาจากการฝึกฝนจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอปาฏิหาริย์อะไรเลย เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการสนทนาเจาะลึกในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เกี่ยวกับเอกธรรม ก็คือธรรมะอันเป็นหนึ่งเดียวนี่เอง ที่เป็นทั้งแก่นแท้และเป้าหมายสูงสุดของการเดินทางในพุทธศาสนา ซึ่งก็คือสภาวะของการดับทุกข์หรือนิพพาน และแนวคิดนี้ก็ไม่ได้ไปขัดแย้งกับหลักธรรมอื่น ๆ เลย แต่กลับช่วยให้เราเห็นว่าหลักธรรมทั้งหลายนั้น แท้จริงแล้วคือเส้นทางหรือเครื่องมือต่างๆ ที่จะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางอันเดียวกันนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ในการเดินทางนี้นะคะ ก็คือการลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง การอ่าน การฟังหรือการคิดตามเพียงอย่างเดียวเนี่ย ไม่สามารถพาเราไปถึงจุดหมายได้จริง ๆ ต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ ทั้งศีล สมาธิและปัญญา จนเกิดเป็นประสบการณ์ตรงขึ้นภายใน ส่วนตัวชี้วัดต่างๆ ที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นความยึดติดที่น้อยลง ใจที่สงบมั่นคงมากขึ้น หรือปัญญาที่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่วัดผลได้ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจากการลงมือทำไม่ใช่สิ่งที่เราจะมานั่งนึกเอาเองได้เลยค่ะ
เป็นการย้ำเตือนที่สำคัญมาก ๆ ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะลองชวนทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับ ให้ลองนำไปสังเกต หรืออาจจะแค่ลองเฝ้าดูตัวเองกันต่อสักนิดนะครับว่า แล้วถ้าเราลองหันมาสังเกตความจริงที่วัดผลได้ เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราเองดูล่ะครับ เช่น ลองสังเกตดูว่าวันนี้มีไหมที่ความอยากบางอย่างมันเบาลงไป หรือความโกรธมันจางหายไปเร็วขึ้นกว่าเดิม มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เรารู้สึกสงบนิ่ง หรือเบาสบายใจมากขึ้น หรือมุมมองที่เรามีต่อผู้คน เหตุการณ์ หรือแม้แต่ตัวเองมันเริ่มเปลี่ยนไปบ้างไหม เพราะเราเริ่มเห็นความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอนของมันชัดขึ้น บางทีนะครับ การหมั่นสังเกตผลลัพธ์รูปธรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นจริงเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นประตูบานแรกที่ค่อยๆ เปิดนำทางเราไปสู่ความเข้าใจเอกธรรม ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายต่อชีวิตเรา มากกว่าแค่การได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับมันเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ